เออโอเค เจ็บนะครับ เจ็บ เจ็บมาก เจ็บชนิดที่ว่า ชนิดที่ว่ามาปั๊มยาดิ แล้วก็ตายไป <laughs> เข้าหัวไปดิครับ
เลยครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับก็อยู่กับ พับจี ไส้กรอกเหมือนเดิมนะทุกคน ผมก็ไม่ได้ลงคลิปค่อนข้างนานเลยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยเนาะทุกคน เนื่องจากว่าเรียนนะครับเรียนออนไลน์นะครับก็ ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับตรงนี้ ไม่ได้ลงคลิปเกือบอาทิตย์หนึ่งนะทุกคนนะโอเคมา เราก็ หาของเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกเหมือนจะแหลกนิดนึงนะครับ เก็บของไปฮะผม เกมนี้ก็ผมรู้สึกว่าผมเล่นผมก็เริ่มเข้ามือแล้วนะทุกคนนะ โอเคเก็บปืนไป ใครบินมาแถวนี้วะเนี่ย เฮ้ย sniper วะ ผมเป็นคนที่ชอบเล่น snipe มากนะครับสำหรับเกมนี้นะทุกคนถ้าได้จับ snipe นี้บอกเลยว่า สุดจริงแต่เมื่อกี้เหมือนจะมีใครบินมาแถวนี้ โอเค ระหว่างนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปบวกกันตอนวงสุดท้ายก็ได้ นี่ไง โอเค เอออุ้ยมีคนยิงตอดมาครับ มีคนยิงตอดมาเจ็บนะเนี่ย มีอะไรเล็กไหมโอเค ใครบินแถวนี้ ก็ถ้าเป็นเล่นแบบอาร์เคดนะครับมันก็จะ คนนะครับคนซะส่วนมากเลยนะบอทก็จะมี เล็กๆน้อยๆนะครับ เฮ้ย
Marking target location.
แล้วไป mark ทำไมอ่ะเมื่อกี้จะกดเอียงตัวนะครับแต่ไปไป mark เฉย โอเคเดี๋ยว ค่อยๆเล่นนะฮะตอนนี้ แล้วบินก็อยู่ข้างบนนะนะ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวกระโดดลงมาแล้ว โอเคอันนี้น่าจะเป็นบอทนะฮะทุกคน <laughs> สามคิวเฮ้ย โอเค สี่ เฮ้ย ตึงเกินนะครับทุกคน ตึงเกินนะนะ โอเคกระสุนเขียวเอามาเยอะๆเลยละกันนะฮะ อ้าววงบีบไปแล้วจ้าวงบีบครับผม เล่นนอกวงไม่ได้แหลกเกิน ผมยังไม่มี scope ดีๆเลยว่ะ โอเคได้ละ scope สอง เฮ้ย คาเก้าแปด เล่นคานี่แหละสุดจัด วงอย่าเพิ่งบีบเด้อ โอเค ผมขออนุญาตจัดของแป๊บนึงนะครับ โอเค scope ปืนยิงไกลแม่งไม่มีเลยว่ะ โอเคแค่นี้ก็เอานะฮะ มา คาก็เป็นสโคปสองไว้ก่อนนะครับผม ก็ดูลาดเราก่อนนะครับรู้สึกเอ่อปืนจะมีการยิงกันเฮ้ย ทำไมหยุดนิ่งเฮ้ยเฮ้ย ผมยังไม่อยากยิงเขานะครับเดี๋ยวเขาจะรู้ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นคนหรือเป็นบอทนะ แต่ก็ลงไปบวกเลยแล้วกันมาไม่ไหวละ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ผมว่าคนแหละถ้าวิ่งถือมีดอย่างนั้นน่ะ สภาพบอทจะวิ่งถือมีดได้ยังไง เออ โอเค เจ็บนะครับเจ็บเจ็บมาก เจ็บชนิดที่ว่า ชนิดที่ว่ามาปั๊มยาดิ แล้วก็ตายไป <laughs> เข้าหัวไปดิครับถึงกับงงมาแต่ฟักงงอะดิ โอเคครับผม ฟาร์มของหน่อยเด้อมี scope ดีๆไหมต้องการแค่ scope ไม่มีอะไรเลย ของอะไรครับเนี่ยโอเคครับผมตอนนี้เหลือ สามคนนะฮะทุกคน เอ้ย โหข้างนอกฝนตกนะครับทุกคนก็ขออภัยนะครับถ้ามีเสียงฝนเข้ามารบกวนนะ ผมก็หาที่เงียบๆกว่านี้ไม่ได้แล้วเว้ยนะฮะ โอเค เฮ้ย scope สี่มาก็สวยดีครับ ขออนุญาตจัดของก่อน ใส่ scope สี่ไปอันนี้นะฮะอันนี้ scope สามไป โอเค น่าจะเรียบร้อยตอนนี้เหลือหนึ่งหนึ่งแล้วว่าทุกคนอะไรวะเนี่ย โอเคเหลือแค่หาตัวเขาคนนั้นให้เจอแล้วเราก็จะ ชนะในเกมนี้นะครับ ผมเข้าไปอยู่ในวงเลยแล้วกันนะครับบนเขาเอ้ยเห็นละมาตัวสุดท้ายขอปิดฉากดีๆรู้สึกว่าเขาจะเห็นผมแล้วนะฮะ เฮ้ยสเปรย์เลยแล้วกันไม่ต้องเล่น snipe แม่งหรอก เอ้ยโอ้โห เกือบตาย <laughs> เย้ ชนะแบบชิวๆอะครับผมก็ นี่แหละครับก็เริ่มเข้ามือแล้วนะทุกคน <laughs> โอเค อ่าได้อะไรวะเนี่ยไม่รู้นะครับผมแต่ก็อ่ะโอเควันนี้นะครับมีประมาณนี้นะครับผมก็ถ้ามีเสียงฝนเข้ามาในคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนตกแล้วนะโอเคครับผมก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่นอะไรให้ดูอีกเนี่ยก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
Summer.